เต้าหู้ผัดพริกสามสีนะคะ มาแล้วค่ะ อร่อยโดนใจคนชอบเต้าหู้ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ มาค่ะก่อนอื่นนะคะ เตรียมเต้าหู้แข็งนะคะสองแผ่นค่ะ หั่นในลักษณะแบบนี้ไว้ค่ะ เป็นชิ้น ชิ้นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ค่ะ เตรียมไว้สองแผ่นนะคะ เสร็จแล้วก็พริกค่ะ พริกสามสีนะคะดีไปตลาดแล้วเจอพริกหวานลดราคาค่ะ จัดสิคะ พริกหวานอ่ะเขาจะมีความหอมมากกว่าความเผ็ด แล้วการก็จะเพิ่มความหวานกลมกล่อมนะคะ ด้วยหอมใหญ่ค่ะ นี่เลยเตรียมไว้หนึ่งจานแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วจะมีไข่ไก่ค่ะสองฟองนะคะ ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้นะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะนี่เท เตรียมอ่างผสมมาค่ะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ ค่ะ แล้วก็เทราดลงไปเลยค่ะ ในเต้าหู้แบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เต้าหู้กับไข่นะคะ เขาเคลือบกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ น้ำซอสค่ะ นี่เตรียมถ้วยมาเลยค่ะ ทำในส่วนของน้ำซอสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนนะ หรือประมาณสองช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสจ้า หนึ่งช้อนหน่อยนะ ค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สักประมาณสองช้อนค่ะ เมนูผัดจะใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ สักประมาณสามช้อนนะคะ ผัดแบบให้มีน้ำขลุกขลิกกันก็จะเติมน้ำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เบื้องต้นก่อนค่ะ เติมเบื้องต้นก่อนนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็แอบชิมได้นะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำซอสผัดของการค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า นี่เลย ติดไฟนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ อ่า น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ พอประมาณค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ เบาไฟค่ะ เหลือไฟกลางนะคะ นี่นะคะ เต้าหู้กับไข่ค่ะ ให้เคลือบเลยนะคะ เคลือบกันให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเต้าหู้กับไข่เนี่ยค่ะ ลงไป ทอดก่อนนะคะ ทอดให้ทั้งไข่ทั้งเต้าหู้นะคะ มีความเหลืองหอมเชียวค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ทำให้เต้าหู้อะค่ะ มีความอร่อยเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเอาเต้าหู้มาทอดเลยใช่ไหม เขาก็จะมีความแบบกระด้างกระด้างอะเนาะ อ้าว เนี่ยค่ะ ค่ะ กลับด้านนะคะ ถ้าอีกด้านหนึ่งเหลืองแล้วสามารถกลับด้านเลยค่ะ อืมหอมไข่ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไข่กับเต้าหู้นะคะเขาก็พอเหลืองๆนะคะ ทอดแค่พอเหลืองๆพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ ใช้ตะแกรงนะคะ กรองน้ำมันออกนะคะ ค่ะ ก็จะได้ไข่กับเต้าหู้นะคะ เคลือบกันแบบนี้ไว้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ หน้าตาก็จะสวยๆประมาณนี้นะคะ เทน้ำมันออกนะคะ เราจะมาทำการผัดกันนะคะ น้ำมันค่ะ เล็กน้อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าตอนทอดเต้าหู้เราก็ใช้น้ำมันเยอะพอสมควรแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปเจียวนะคะ กระเทียมไทยนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ วันนี้การใช้ประมาณสองช้อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวการจะ ทำเป็นกระเทียมเจียวโรยหน้านะคะ เดี๋ยวจะแบ่งพักไว้สักส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับผัดสักส่วนหนึ่ง มีเต้าหู้อยู่จัดเลยจ้า เนี่ยค่ะ การก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ตักพักไว้ก่อน ผักอะค่ะ ลงไปผัด ผัดให้ผักสลดก่อนนะคะ ไฟกลางๆนะคะ จังหวะนี้ เอาค่ะ ผักสลดได้ที่เราก็เอาเต้าหู้ค่ะ ใส่กลับลงไปค่ะ คลุกเคล้าก่อนสักรอบสองรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ น้ำซอสค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สะดวกดีนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ถ้าเห็นว่าน้ำน้อยสามารถเพิ่มน้ำได้นะคะ การเพิ่มไปสักประมาณสองช้อนนะคะ นี่ค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ การจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ไฟกลางๆค่อนไปทางแรงนะคะ อ่าโอเค รสชาตินะคะ ได้ดั่งใจแล้วค่ะ เราปิดท้ายด้วยต้นหอมท่อนค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าอีกสองทีค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะได้กับข้าวจานแบบน่ากินน่ากินนะคะ นี่เลยค่ะ เต้าหู้ผัดพริกหวานค่ะ แบบน่ากินอร่อยแน่นอนค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ เต้าหู้ผัดพริกหวานค่ะ ผัดกันแบบง่ายๆนะคะ นี่ วิธีทำให้เต้าหู้นะคะ มีความน่ากินค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ข้าวสวยข้าวต้มมาเลยจ้า ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ